สบายดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องวิสิพาไปรีวิวของที่แม่ทตั้นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเพิ่นขันห้องแล้วแล้วเนาะแม่น้องวิสิพาไปรีวิวเบิ่งในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นเฮาสิพามาเบิ่งหนึ่งมะกะโพดซะก่อนเนาะสิพามาเบิ่งหนึ่งมะกะโพดซะก่อนว่าสุกหรือยังเนาะไปเบิ่งนำกันก่อนเนาะอืดชุ่มอ้อสุกแล้วเด้อพี่น้องหอมหวนหวนหวนเลยเนาะอืมสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวให้น้องวิซิมมึงก่อนว่าเป็นอะไรน้องวิ
สบายดี แซ่บ
น้องน้องวิซิมมากระโพดพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
สุกแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไปนำกันเลยเนาะพี่น้องบ้านนี้เนาะตอนนี้เราก็กำลังย่างไปเนาะกับน้องวิระดา
สบายดี
หัวยึงหัวยองพี่น้องก็ลมแห้งก็สิย่างไว้เทียงไม่เท่าตั้นเนาะอันนี้เพื่อนของแม่แลไปพอกันอยู่พุ่นเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาหอดเทียงของยายตั้นกับเถานุ่นแล้วน้องหวีได้ยังมาใหาย
ได้ห่อกาบมันกระโพดนะ
สบายดีเถานุ่น
สบายดีแม่
ปีหนามทั้งพี่สบายดียกมือนำ
มือถือ
เถานุ่น
ยกขึ้นเลยสิไล่แน่
เฮ้ยเถานุ่นนี่นะสบายดีแล้วว่ะ
สบายดีเนาะ
พากันเห็นยัง
แกมะขาม
เกมขาม
เก็บคำขายวะเอาลงรถ <laughs> โอ้ยแถวนุ่นนี่เอาละแม่น้องวีได้กามข้าวโพดมาให้กิน กินมึงดูหาแสบอยู่วะ
น้องถือมา
กินมึงดูไหมเถ่า
ที่เอาน่ะ เอาแกงไม้ให้ แกงชุกแหละ
เฮ้ย กินมึงดูและตัดสินออกมาแซ่บหรือบ่แซ่บ
แม่แม่แม่ น่าจะห่อไหม
แซ่บ โอ้ยกันอีนางละห่อ ผมก็ไปเห็นเขา
กินแล้วว่าเอาเด้อแซ่บบ่แซ่บพอให้ฟังหน่อยเด้อ คือว่านั่งกินหม่องเก่า โอ้ยแถวนู้นนี่เนาะ
น้องเหลืออยู่แล้วยัง
มีให้อยู่แถวนี่นะ
อืม
มีแต่อยู่แน่นะบ่
อืมอืมเพื่อน
มีแต่อยู่เพื่องบ่ อ๋อ แม่ไก่
แซ่บอยู่ด้วยนะ
สิบ่หายมันมีให้เนาะเอามีแต่ผักในเพื่องเบิดบ่ยักอันนี้นะ สามแม่บ่เลยพี่น้อง เป็นจังได
แซ่บอยู่
หวานเยอะ
อืม
มันอยู่บ่ ใส่มะพร้าว
ยังห้ากันหนึ่งลูกนี่เรา
หนึ่งสุกแล้วก็ย่างมา
น้องหวีกินไม่เบิ่งพาน่ะ
<laughs>
พ่อเฮียต้นหนึ่งจะเอานอนไหน
ได้หลายได้มะขามน่ะ
เจ้าแม่ต้นหนึ่ง
อืม
นู่นเอานู่น
แซ่บอยู่ตีเท่านู้น
ต้นหนึ่งพ่อไม่เฮียต้นหนึ่งนะเจ้าไว้
แซ่บอยู่
พ่อไม่เฮียต้นหนึ่งนะ เจ้าคือบ่เห็ดบ่ คือแน่นอนนะ
ป้าขึ้นไปเทิง
อ่านต้น
ไปเท่านู้นขึ้นเทิง พาไปเบิ่งแหน่
ไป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 
ไป ถึงเรื่องเงิน ไปเอ้ยถึงเรื่องเงินไปมาเบิ่งพา
เบิ่งขา
ผู้เพิ่นพาขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิขึ้นไป
เอาเจ้าไว้แนบแนบทั้งเทิง ใครใคร
มื้อหนึ่งหนึ่งข้าวสุกแล้วบ่
บ่ไม่ได้หนึ่ง
โอ
มันแน่นี่มันลุกเบิดนี่
้ โอ้
มันลุดเลย
โอ้คักอยู่บ่
อืมหักอยู่
ได้แนวแอมละคักบ่บัดนี้
อืม
เออ
เรียกก่อนมัน
เออ อ่ะ
ก่อนจะเอาใส่มันเด่นเขา
โอ้ปิดเลยบัดนี้
อืม
คักกว่าเก่าบ่หรือใด
หักกลัวเก่าทั้งในก็งามอยู่นั่งเลย
อืม
งามอยู่
ฮะเข้าไปเบิ่งตอนนู้น
นี่ เมื่อเยอะ
มื้อเดียว มีไพ่บ่อยู่ในนี่หรือบ่มี
มันมีมันมี
บ่มีบ่เดี๋ยวเปิดใหม่ก่อนเปิดแพทก่อนอืม ไอ้ป่องมาเฮ็ดให้
อืม
อืม
เดี๋ยวก็เข้านี่แล้ว
เข้าไป
ก็เข้าก็อีกนู่น
เออ
มากันแอบ
เอออันโต้นอนน่ะเสียมาแอมข้างนี่บัดนี้
อืมเดี๋ยวมาเอ็มทางนี้
มันยังข้างป่างอยู่เนาะอะไรนี่
อืม
อืม ใครกว่าเก่า
อืม
ใครกว่าบ่มี
อืม
บ่นอนจะบอกกับเฒ่านุ่นบ่นี่
เออ
คือผับไว้คักแท้ ผับสาดไว้คักอันนั้นยังซะตัวนั้นน่ะ
เชื่อ
อืม บ่อนเข้าอันไอ้ป๋องนอนบ่ เข้ายามเขาออกมาบ่อืม เออ
แม่นั่น
อันพ้านี่มันบ่เทิงบ่
ฮะ
นี่มันบ่เทิงมันฮอดแต่นี้
อืมมันเหาะแต่นี้
อืม
ตัดเอาตัวนี้ก็
เออมันบ่ฮอดมันบ่คุ้งเนาะ
อืมบอกพุ่ง
พ้าน่ะ มันมาฮอดแต่นี้
อืม
ก็เลยได้ตัดมันเฉพาะมันจึงโยด
เออ
ว่าเฉพาะมันจึงโยดของแนวตัดเนาะ
เออมันอยู่เด้
มันบ่มีแนวคัดเด้มันเลยโยด แล้วแผ่นต้นต้นที่สี่นั่นมันตัดมาใส่ในนี้แน่นี่ กับในนี้แน่เนาะ
เออก็ไปนี่เด้
พอดีเบิดบ่
อืมพอดีเลย
ตัดสามตอนบ่เท่านั้น
เออ
ตัดไปสามตอนก็พอดีเบิด
อืม
อืม
ยังแผ่นนี่แผ่นแอมมืออื่น
อืม อ๋อ ยังเหลือแผ่นนี้ที่ว่าแอมตัวมันเป็นกลางๆหัน
เออของแผ่นนี่แผ่นตัวน้อยนี่สิใส่แผ่นตัวน้อยนี่ก็ใส่กับก็นี่ใส่พักกระตู
เออ อืม
แผ่นตัวนี้
อืม แพ้มันมีมันมีสี่แผ่นเลยแอมหนึ่งแผ่นนั้น สองแผ่นนี้บาดนี้โต๊ะที่สามนี่ตัดเป็นสามทอน
เออ
ตัดเป็นสามทอน
อืม
โต๊ะที่สี่นี่ เสียไปแอมอยู่ข้างนอก
เออไม่อยากเขาเนาะ
อืม อืม
ชอบใช้
ผูกกลางนั่งได้ทั้งมันโยดเลย
มันเลือกผักมือ
อืม อืม <coughs> เป็นได้เท่านั้น ดีใจบ่
อืมดีใจอยู่
พยายามอันเขานอนก็หลอกกึบกับมะ ฮาก็เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่บ่
เออ
บ่ได้มาพี่น้องตอนอันเพิ่นเฮ็ดนะเฮาบ่อยู่ ตอนที่ว่าไอ้ป่องเรามาแอบให้แม่เฒ่านั้นบ่อยู่ ไปไส
ก็คือบอกว่า
ได้ยินแต่ได้ยินแต่แม่ใหญ่เว้า ว่าแม่เฒ่าแอม อืม
บอกเอาอย่างนี้
คักกว่าเก่าเนาะลมมันคือสิบ่ทังแล้วเนาะ เมื่อคืนนี่ลมอื่นๆเนี่ย ปิดกึบกับเข้าไป ลมก็บ่ทังเลย อืม
ดอกไม้นอก
อืม
แม่ต้องหอยพอแค่ยังไม่ยาม
นั่งมันออก
ผายผูกแขน ผายผูกแขนเพิ่นหลุดออกเออ
อ่านแค่พี่น้อง
เออ มานี่ก็บ่ย้านปานใดแล้วเนาะ เวลานอนก็เนาะ ก็ล็อกประตูเขาก็กึบกับ มิดใส่หม้อไอ้บ้านนี้กี้นอนเฮ็ดจังปางนี่ตะกี้ ดีใจกับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้อง สุเพิ่นก็ดีใจเด้ นี่เด้นี่ อันนี้นะซื้อมาใส่ใหม่เนาะ แนวล็อกกรมันนี่
อืม
พอดีหูตัวนี้เลยเนาะ
อืม
ได้ยินไอ้ป่องว่าอยู่วงกบมันนี่อันเก่าเหรอกับอันนี้มันนะ
เลือกกับบรรทัดมัน
อ่า
มาจากเลยกับปูเบิ้ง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 บ้าน
อ่า ดีใจปะเท่านั้น
อืม
<laughs> คือเราให้ฟังแล้วเนาะเท่านั้นแล้วก็ โอ้สมประกอบปันใดบ่ถือสาเนาะพี่น้อง
กินอยู่บ่แกงมัด
กินแกงแล้วหรือบ่
แกงชุบก่อน
เพิ่นว่าแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คือสิหาหน่อไม้มาสู่กินนะบ้าน ว่าสิลบเมื่อสิไปหาอันส่วนขี้เป็ด ไปใส่กกม่วงๆว่ะ
มันก็มึงเอามากินแล้ว
อืม
เราจะให้นางเอามา หวย แค่ลงมาผูกงัวจะให้แค่น้ำมาให้ทางไหนหน้า
แม่เฒ่าเพิ่นสิตักหน่อแกงหน่อไม้ให้กิน สีเมื่อส่วนขี้เป็ดใส่กกอันนั้นกกม่วงๆเอาว่าได้
ปั๊บปั๊บ
เมื่อนี่ บ่ทันขำปานใด
แม่แม่แม่เขาจะเอาอีหยังเห็ดพาไม่เหี้ย
หึ เอาไม่เหี้ย
นี่ยัง
ไม้ไผ่แล้วมันซื้อเหี้ย
อืมมันถือเหี้ย
เออซื้อไม้เหี้ยมันเป็นลำบ่ใหญ่ปานใดแหละกะเป็นกาบบางๆเขาก็ทุบๆๆๆๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละนี่นะเป็นแบบนั้นแหละแล้วเขาก็สานสานเข้ากัน เขาก็เอิ้นผ้าไม้เหี้ย ถ้าผ้าไม้ไผ่บ้านเขาก็สิเอิ้นไม้ไผ่บ้านแบบนี้นะเนาะแม่เฒ่า
อืม
ถ้าผ้าไม้สังไพ่เขาก็สิเอิ้นผ้าไม้สังไพ่เนาะ
อืม
แต่อันนี้ไม้เหี้ยเขาก็เอิ้นไม้เหี้ย
แม่จะลองเห็ดทุบๆให้เบิ่งหน่อยเด้อ
หึ มันบ่มีแถวบ้านเฮาน่ะลูก
อ้าว
มันบ่มี
อีลอย เอามือกิน
โอ้แม่เฒ่าเอาแกงหน่อไม้ให้
ค่ะ
เอามือกินเด้อใส่กระตาเด้อเธอเอาเด้อฉันมันเหี่ยเด้อแทนถึงถึกปุ๊บ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่เฒ่าเอ้ย เด้อแม่ลูก เด้อขอบใจแม่เฒ่านะลูก
เดี๋ยวขอจำแบบเต่า
ถามว่าให้เมื่อกิน
อืม
มันกินเนาะ คือกับอีแม่อยากอะไรจะว่าเอาให้อีแม่
อืม
แม่บ่อยากบ่
One, two, three,
หาบขึ้นมา บ่น้ำนะแล้วหิวขึ้นมานะ
four, five.
ฮะ
ใส่ไห้นะ
One, two, three, four, five, five.
หา
หา
อืม
ไม่นั่งหาขึ้น
One, two, three, four, five, six.
มา
ไม่ใช่หาบโข
หาผูตลาด
มันได้ตลาด
เออ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เพิ่นสิใส่กระตาให้นะ
One, nine, eight, nine,
อืม
แม่
ten.
น่าจะอย่าให้ร้านจะถือให้เลย
แลน
เออเออ
อ้องถือ
ให้เอาเธอเด้อ
คอยคอยถือดอกน้องวีถือมันเสียความ
มันจะกวมมัดมันจะบ่ได้กิน
เออ
ถึงแจกเป็นยังนี่
เลยขอบใจละลายแม่เฒ่า เมื่อเด้อแม่เฒ่า
อืม
เมื่อเด้อเท่านุ่น
เออมือดี
ไม่ดีลอย
เออ เออขอบใจเด้อแกงหน่อไม้นะ
อืม
คืดยังก็ได้นะ
จัก ค่อยบ่มีค่อยประเทียง ค่อยประเทียงก็บ่มี
นั่งคืดจุ แม่เฒ่าก็ได้นะ สิเมื่อซะก่อนบัดนี้ มาแล้วสิมาย่ามใหม่เธอใหม่ก็เด้อ
เออ
ขอจบคลิปลงเพียงสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเมื่อนี้ก็ได้มารีวิว อัปเดตการแอมเที่ยงหน้าให้เบิ่งเนาะอ่าการแอมขันห้องให้แม่เฒ่าตั้นที่ว่าเที่ยงกับบ่ว่าเที่ยงละเฮือนเพิ่นนี่เลย พอเพิ่นอยู่ในนี่นะสองสามปีเลย ตะกี้เนี่ยเพิ่นเมื่อนอนอยู่บ้าน
น้ำให้
ตะกี้เพิ่นเมื่อนอนอยู่บ้านน้ำร้านสาวเพิ่นอยู่บ้านเนาะวันนี้เพิ่นก็ออกมาอยู่หน้านี่สองสามปีเลยก็บ่ได้เข้าเมื่ออีกเลยก็ซ้ำเพื่อนเพิ่น
ไม่ให้นะ
พอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอืม